การฉบับที่2นะคะมาจากเสถียรธรรมสถานนะคะเป็นการแจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานนะคะในแถลงการฉบับที่2นะคะได้พูดถึงอาการของแม่ชีศันสนีย์หลังจากที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารและเข้ารับการรักษาตั้งแต่ปี 2560 มีอาการดีขึ้นในช่วงปีแรกและตรวจพบก้อนมะเร็งอีกครั้งในช่วงกลางปี 2563 คือปีที่แล้วค่ะหลังจากนั้นเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์อย่างเต็มความสามารถจนกระทั่งวันที่ 3 ธันวาคม ว่าอาการไม่ปกติอ่อนเพลียมากคณะผู้ดูแลจึงพาท่านเข้าไปรับการรักษาอีกครั้งทางคณะแพทย์พบว่าก้อนมะเร็งได้ขยายขนาดและลุกลามไปอย่างมากทางผู้ดูแลจึงตัดสินใจพาท่านกลับมาพำนักที่เสถียรธรรมสถานตามปณิธานของท่านนะคะและวันที่ 6 ธันวาคม ในช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือวันที่หลายคน เรียกว่าตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะและท่านค่ะได้คืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบในวันที่ 7 ธันวาคมเวลา 18:23 น.สิริอายุ 68 ปี 1 เดือน 7 วัน เสถียรธรรมสถานและคณะศิษยานุศิษย์นะคะก็เลยประกาศแจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของท่านแม่ชีแล้วก็จะแจ้งกำหนดการอื่นๆให้ทราบในวันถัดไปนะคะ ซึ่ง ถ้าใครที่ตามข้อมูลนะคะผลงานโดดเด่นของแม่ชีศันสนีย์ก็คงหนีไม่พ้นการสร้างเสถียรธรรมสถานสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งแต่ละปีก็มีคนที่เข้า ฟังธรรมกันหลายพันคนนะคะมีบ้านสายสัมพันธ์บ้านแห่งชีวิตใหม่ของผู้หญิงที่ประสบปัญหาชีวิตรวมถึงยังมีโครงการอื่นๆอีกมากมายที่แม่ชีเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อนและยิ่งไปกว่านั้นค่ะเรื่องราวของแม่ชีศันสนีย์ยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง A Walk of Wisdom นะคะที่ฉายในหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วยค่ะ